เราก็แกะอย่างนี้เลยเหมือนเปิดตลับแป้งใช่ไหมคะเห็นไหมคะ ต้องคุมไฟให้อยู่ เคล็ดลับในการทำกับข้าวเนี่ยอร่อย นี่ก็คือปูทะเลที่เราซื้อมาก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ เวลาเราทานปูก็ควรจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย เรียกว่าปูเปลือกขาว ไม่เอาปูเปลือกแดง เปลือกแดงมันจะหนา อันนี้มันจะบาง เปลือกมันจะบาง เนื้อมันก็เยอะกว่าและอร่อยกว่าด้วย เราจะเอาไปนึ่งก่อนสุกประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประเดี๋ยวเราจะต้องผัดอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราให้สุกเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ ปูมันแข็ง จากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บพักไว้ให้มันเย็นดีแล้วเราก็เอามาสับวิธีการเปิดปูที่สะดวกที่สุดดีที่สุดก็คือเราแกะตรงนี้ออกปุ๊บเราก็แกะอย่างนี้เลยเหมือนเปิดตลับแป้งตลับแป้งใช่ไหมคะเห็นไหมคะมันก็จะง่ายนะคะ นี่ก็คือทริคอันหนึ่งที่เวลาเราทุบก้ามปูเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นไปรอบ ผักที่เตรียมสำหรับทำปูผัดผงกะหรี่เราก็จะมี หัวหอม ครึ่งฉ่ายต้นหอม ค่ะเป็นท่อนหั่นเป็นท่อนแล้วก็พริกแดงเพื่อเกิดสีสัน วิธีการหั่นหอมนะคะเราก็จะหั่นแบบหั่นเป็นกั๊กนะคะเห็นไหมมันก็จะสวย ตอนเริ่มนะคะไม่ต้องเอาไฟแรงไฟประมาณกลางๆนะ น้ำมันไม่ต้องเยอะ เราต้องอุ่นอุ่นให้น้ำมันมันค่อยๆเหมือนน้ำเดือดนะคะให้มันค่อยๆเดือดไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่หอม ตอนนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยค่อยๆผัดให้มันน่วมผัดไปเรื่อยๆก่อนให้มันหอมด้วย นะคะ ค่อยๆผัดให้มันหอม ไฟสำคัญมาก หรี่ไฟอีกนิดนึง ต้องคุมไฟให้อยู่ เคล็ดลับในการทำกับข้าวเนี่ย เรื่องไฟเป็นเรื่องสำคัญ จากนั้นเราก็จะใส่นมนะคะ เราต้องผสมน้ำมันหอยลงไปนะคะ จะใส่เหล้าจีนค่ะ น้ำมันงาค่ะ ต้องใส่น้ำปลานิดหนึ่ง ใส่น้ำตาลหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ราดเลยค่ะ นะคะ เราก็จะชิมรสดูว่ารสชาติ อร่อย ปกติเนี่ย ฉันเข้าใจว่าเขาคงทำอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ไข่ลงไปเจียวในนี้ แต่มีความรู้สึกว่าถ้าเจียวแบบเนี้ย มันดูอร่อยกว่า ให้มันสุกแค่จับเท่านั้นเอง เราก็จะตักน้ำมันเนี่ย เหตุผลที่ทำไมต้องแยกกัน เพื่อไม่ให้ทานน้ำมันมากเกินไปค่ะ ไม่ให้มีน้ำมันมากจนเกินไปนะคะ เราใส่ไม่หมด ใส่เพื่อให้มันมีสีและให้มันมีกลิ่น ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ